สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู่ผู้สู่คุณพบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันมื้อนี้มาเบิ่งค่ะพามา ตำหนักปู่ใหญ่ค่ะอาจารย์น็อตมื้อนี้พามาพี่เลยจ้า มือเลขสิออกแล้วเนาะมื้อนี้วันที่16ก็เลยพามาขอสู่ขอลาภ ป๊าดพี่น้องเอ้ย โพดเหลีย งามคักงามแน่ ป๊าด เดี๋ยวสิพามาเบิ่งค่ะอาจารย์น็อตนี่เพิ่นถือเลขคักแท้เด้ให้ตัวใดก็ถือว่าซั่นว่า คนหลายหลายพี่น้อง คนมารออาจารย์น็อตจ้า เบิ่งสิได้พ้ออาจารย์น็อตบ่มื้อนี้จ้า
ละอองให้มันเย็น
เดี๋ยวจะพาจุดธูปค่ะแล้วก็เดินเวียนสามรอบ เนาะค่ะรอบองค์ปู่จ้า เนี่ยค่ะ ก็จะเดินเวียน ขอเอาเด้อจ้าสาบนาพาเดินเวียน เวียนสามรอบแล้วค่อยไปอธิษฐานขอปู่ ก็ให้พี่น้องแฟนช่อง FC อธิษฐานจิตเอา เนี่ยค่ะ สาบนาก็จะท่องอิติปิโสรอบองค์ปู่ ไปสามรอบจ้ะ คุณนะคะคนไล่หลาย ครบสามรอบแล้วขอจ้า ขอองค์ปู่อยู่เบื้องหน้าได้เลยจ้า มื้อนี้พามาร่วมบุญเฮ็ดบุญแล้วจ้า บอกชื่อเสียงเรียงนาม บ้านเลขที่ เนาะค่ะอยู่ไส ให้ปู่เปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะเปิดเงินเปิดทอง รับทรัพย์เนาะค่ะ งวดแรกของปีค่ะ ขอเด้อจ้า พามาไหว้แล้วถึงตำหนักปู่ใหญ่นะคะ ทั้งอาจารย์น็อตจ้า แต่รู้สึกว่าอาจารย์น็อตยังบ่ลงเด้อค่ะ เพิ่นจะลงช่วงประมาณบ่าย 3อาจจะบ่ได้เจอค่ะ ต่อมาก็จะพามาไหว้ปู่องค์ดำจ้ะ นี่ค่ะ สิจุดธูปขอปู่อยู่หม่องนี้ล่ะจ้ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนกำลังเดินเข้าไป กราบไหว้ปู่องค์ดำศาลปู่ใหญ่ปู่น้อยจ้ะ ตรงนี้ล่ะค่ะคนที่มาแก้บนเพิ่นซื้อผลไม้มาแก้บน ก็หลายอยู่จ้ะคนที่ถือเลขนำเพิ่นก็ มาแก้บนอยู่โซนนี้จ้ะเนี่ยค่ะ ของแก้บนอย่างไรเลยค่ะเป็นผลไม้รากไม้ หลายแนวหลายอย่างเดี๋ยวสิพาขอโชคขอลาภจ้า อธิษฐานขอปู่เอาเด้อจ้า ตอนนี้สาวบ้านนากำลังจุดธูปสวดมนต์ขอจ้า แล้วก็จะจุดแท่งธูปนำหมู่คณะที่มานำกันจ้ะ คือจะจุดแค่แท่งเดียวเนาะค่ะ ก็ให้บุญกุศลนั่นเนาะค่ะ ที่ทำบุญในมื้อนี้ ให้แท่งธูปที่จุดนี้ให้ออกสามตัวตรงๆเลยเด้อจ้า กะยังย้ำเหมือนเดิม เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้อง แล้วก็พามาขอพรนะองค์ปู่ท้าวเวสเนาะค่ะ ที่อยู่เบื้องหน้านี่ พี่น้องเอ้ย ปู่ท้าวเวสหน้าเกรงขามคักค่ะ ยืนตระหง่าอยู่เนี่ยค่ะ ผู้มีอิทธิฤทธิ์ ผู้มีทรัพย์มาก ขอได้เด้อจ้า แล้วสิพากลับไปเบิ่งแท่งธูปเพราะคนหลาย เนี่ยจ้ะ แท่งธูปที่จุดไว้ ไหม้หมดครบทั้งสามตัวแล้วจ้ะ
โอ้ ถ้า 98 คุ้มเลย
919 บ่
มักคือ 8 1 9 กับ 8
9 คือ 8
91 มาซื้อลงเด้ ถ้า 91 อันนั้นมา
8 อีหลี
8 บ่ โอ้ โอ้ย จอกันทุกอย่าง 1818 ทั้งฝันทั้งเลขต้นโพธิ์ทั้งเงินนี่
ผ่าครึ่งเลยนี่
ที่บอกว่าเลขบอกจอกันทุกอย่างเลย
แท่งธูปไหม้เบิดแล้วจ้า ได้ 918 918 ตัดเล่นนำเด้อพี่น้อง ตัดเล่น 9119 9889 แล้วก็ 1881 จ้า 9119 จั่งใดสิซื้อได้พี่น้อง ดังโพดโพบักโมบักเขียบ บ่แม่นเข้าโครงการคนละครึ่งแล้วบ่จ้า กะอยู่ประมาณนี้เด้อค่ะ สำหรับเลขธูปที่ขอปู่องค์ดำ เอามาฝากมาต้อน อยู่สำนักอาจารย์น็อตจ้า กะตามนี้เลยค่ะ มักกะค่อยจัดเด้อค่ะเด้อ สาวบ้านนานำมาเป็นแค่แนวทาง ในงวดวันที่ 17 มกราคม 67 กะบ่แน่เด้ค่ะ เพิ่นอาจจะให้สามตัวแตก กะพิจารณาจอบซ้อมจ้า แต่ว่าเลขกะงามอยู่เด้พี่น้อง หรือสิเป็น 978 ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเลข 1 ก็เป็นเลข 7 ได้เด้จ้า เอาตีไปหลายตัวก็สิหลายตัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาตามนี้ละจ้า มักก็ค่อยจัดเด้อค่ะ ขัดกะเลื่อนผ่านจ้า แต่ว่าก็เลขงามอยู่ค่ะ เดี๋ยวสิพาเดินรอบๆ จ้า ค่ำมาคนก็เริ่มทยอยมาหลายอยู่เด้จ้า ก็นี่ค่ะ นั่งรออาจารย์น็อต คนเริ่มมาหลายค่ะ ยูทูบเบอร์ก็หลาย แต่ว่าอาจารย์น็อตจะออกมาประมาณบ่าย 3 สาวบ้านนากับเพื่อนรอบ่ไหวจ้ะ เพราะว่าต้องไปหลายหม่องค่ะ คือไปวัด เทิงวัดเกาะเกิ้ง เทิงวัดวังน้ำเย็นค่ะ คือเดินสายทำบุญคักมื้อนี้ ก็เลยบ่ได้รอเบิ่งอาจารย์น็อตจ้ะ ก็แค่เก็บบรรยากาศมาฝากมาต้อน แล้วก็มีฉลากกินแบ่งเนาะค่ะเนาะ มาฝากมาต้อน แต่ว่าเลขอาจารย์น็อตเพิ่นก็เขียนติดป้ายไว้อยู่จ้ะ อยู่หม่องที่เฮาซื้อฉลากกินแบ่งคืออยู่หน้าเนาะค่ะ อยู่หน้าสำนักของอาจารย์น็อต เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเลขตัวใดค่ะ ถ้าผู้ใดมักเลขอาจารย์ก็จัดได้เลยเด้อจ้าเด้อ นางเอาหยัง นางเอาหยัง
เอาหมูสองใบสามใบ หาใบ แม่ไปเบิ่งทางนี้ดีกว่า
สามใบ สองใบทางนี้ค่ะ ทางพุ่นห้าใบ สองใบ สามใบ ทางนี้ หาตัวใดค่ะ
อีหล่าหาตัวใด เนี่ยค่ะ เลขอาจารย์น็อตตี้เนาะค่ะ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 67 ซื้ออะไรขอให้มี 9 เนาะค่ะ เพิ่นให้มา 97 96 92 เม็ดเดียวฟันไปที่ 9119 แล้วก็สามตัว 917 916 โอ้ย พี่น้อง 9119 ตรงกับเลขธูปที่สาวบ้านนากับเพื่อนๆ จุดเลยจ้า ได้ 918 เนาะ ยังมาจุดธูปได้ 918 ตรงกับเลขอาจารย์น็อตแม่จ้า จังใดพี่น้องเอ้ย จังใดสิซื้อได้จ้า จังใดก็อันพุดผูบักหมูบักเขียบคักๆ จ้า เอา ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีหมานำกันสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปละจ้ะ สวัสดีค่ะ